สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมมาที่อำเภอคอนสวรรค์ มาขายที่หนึ่งงาน อยู่ในตัวอำเภอคอนสวรรค์ ตรงที่ผมจอดรถนี้ก็คือ หลังโรงพยาบาลคอนสวรรค์ หลังโรงเรียนบ้านจอกครับ เส้นนี้ก็จะไปที่เทศบาลคอนสวรรค์นะครับ นี่ครับเทศบาลคอนสวรรค์ ขับไปตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายก็ไปที่แปลงที่ดินเลย ผมขายในราคาถูกๆครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท เนื้อที่หนึ่งงานถูกที่สุดในอำเภอคอนสวรรค์แน่นอน ไม่มีใครขายได้ เพราะว่าบ้านนอกเราก็บ้านที่เป็นตำบลเป็นหมู่บ้านธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวอำเภอก็งานละ สามแสนห้า ครับ แต่ผมขาย สองแสนเก้า แต่ผมขอจบวันนี้ครับ ถ้าใครอยากได้โทรมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ เป็นโฉนดชื่อผมเองครับ ผมซื้อมาขายไปได้นิดหน่อยผมก็ปล่อยนะครับ เพราะว่าผมลงในเพจคอนสวรรค์ คนถามผมมาเยอะมากนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ด้านนี้จะกว้างหน่อย ด้านนี้จะแคบ แต่ว่าด้านติดถนนเทศบาลนี่ ยี่สิบสอง เมตรครับนะครับ กว้างๆเลยนะครับ เป็นชื่อผมเองทุกแปลงที่ผมขายนี่ครับ นฤพลสำราญวงศ์ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ผมซื้อจริงขายจริงครับ ไม่ได้จำนองไม่ได้ขายฝาก ซื้อกับชาวบ้านโดยตรงและขายโดยตรงเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเสียภาษีกรมที่ดินโดยตรงครับ ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดแสน ผมเสียถูกต้องหมดครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ทุกแปลงนะครับ แปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แปลงนี้ก็อยู่แก้งคร้อที่ผมแบ่งล็อกไปสามล็อกครับ มีหนึ่งล็อก แล้วก็สองล็อกนี้ แล้วก็สามล็อกนี้ครับ แปลงนี้ก็อยู่แก้งคร้อเป็นที่นา แปลงนี้ก็เหมือนกันครับ แปลงนี้ก็เหมือนกัน อยู่แก้งคร้อนะครับ แปลงนี้ก็แปลงที่ผมทำบ้านไม้ไผ่ครับ มีบ้านเลขที่ด้วยเรียบร้อย ถ้าใครอยากได้บ้านเลขที่ อยากได้บ้านพร้อมที่ดินก็แปลงนี้ก็ได้ครับ มีบ้าน มีน้ำมีไฟต่อไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่ดินทุกแปลงผมมีน้ำมีไฟครบหมดครับ ก่อนที่จะซื้อที่ดินเข้าก็ จะดู ว่ามันมีสาธารณูปโภคครบไหม มีน้ำมีไฟติดถนนลาดยางส่วนมาก ผมคัดสรรอย่างดีก่อนที่ผมจะซื้อ ถ้าผมซื้อแล้วคือผ่าน กระบวนการในการ คำนวณแล้วว่ามันสามารถสร้างบ้านได้ทำอะไรได้ก็ ซื้อเข้าและขายไปในราคาถูกๆครับ ถ้าใครเคยซื้อกับผม เนี่ยครับแปลงนี้ก็อยู่ในแก้งคร้อสามารถสร้างบ้านได้ มีน้ำมีไฟ ผมถมดินไว้แล้ว ล้อมรั้วไว้แล้ว แปลงนี้ก็บ้านหนองแวง อ่าสี่ไร่ สี่ไร่ครึ่งครับ อันนี้ก็เป็น แปลงที่ แบ่งล็อก เป็นสี่ล็อกครับนะครับ แปลงนี้รวมอันนี้รวมแปลงแล้ว รวมแปลงนะครับ มันเป็นสองโฉนด ตอนนี้คือรอ รอเอาโฉนด ที่แบ่งนะครับ นี่คือแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว แบ่งเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ย เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้ ก็รอเอาโฉนดสี่ใบ อันนี้เป็น ใบเดิมต้นขั้วเดิมครับ ถ้าใคร อยากได้ที่ดินติดถนนลาดยาง ติดถนน ในหมู่บ้านราคาถูกๆ ซื้อกันตรงไปตรงมาครับ ที่ผม ลงคลิปอันนี้เพราะว่า ผมลงในที่ดินคอนสวรรค์ แล้วคนถามมาเยอะ บางทีมันก็มี คนที่ไม่ได้ เปิดโปรไฟล์ล็อกโปรไฟล์ไว้อะไรประมาณนี้ครับ ถ้า มาลักษณะนั้นผมก็ ไม่ไม่คุยต่อ เพราะว่า ไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนสำหรับคนที่ทั่วไปถามผม ผมตอบหมดครับ จะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ถูกใจค่อยซื้อ เพราะว่ามันเป็น ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มันไม่ใช่ ของเล็กน้อย มันมี เจ้าที่เจ้าทางที่ท่านปกปักรักษาอยู่ ถ้าใครได้เป็นเจ้าของครอบครองก็ ไปพัฒนาไปดูแลมันก็จะโชคดี เพราะว่าการถือ ครองโฉนด ที่เป็น คุดแดงนี้ก็คือเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งของของเรานะครับ ทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเรา ถ้าใคร อยากได้ เอาไว้สร้างบ้านอะไรก็ติดต่อมาครับ ในคอนสวรรค์นี่ครับ แปลงนี้สวยๆเลย ถ้าใครพร้อมจบก็โทรมาในวันนี้เท่านั้นครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่น บาท เฉพาะวันนี้เท่านั้นแปลงนี้ครับ รับสายก็ไม่ทัน เพราะว่าคนโทรมาเยอะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ โทรมาพร้อมจบก็จบให้กัน โอเคขอบคุณครับ